แจกสูตรเมนูลาบกุ้งสูตรแซ่บนัวของเจ๊เองค่ะ เจ๊บอกได้เลยว่าใครที่เบื่อลาบหมูลาบไก่ก็ต้องมาลองทำเมนูนี้ดูล่ะค่ะ ทั้งแซ่บทั้งนัว เครื่องแน่นจัดเต็ม ถ้าพร้อมแล้วไปจดสูตรและเริ่มกันได้เลยนะ นำกุ้งขาวใส่ภาชนะ ใส่เกลือ เติมน้ำเปล่า แล้วล้างกุ้งให้สะอาด การที่นำเกลือมาล้างกุ้งจะช่วยให้กุ้งไม่คาวค่ะ จากนั้นล้างอีกครั้งเพื่อความสะอาด นำหอมแขกมาหั่นแบ่งครึ่ง แล้วซอยให้เท่าๆกันค่ะ ตามด้วยต้นหอม ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเท่าๆกัน นำใบสะระแหน่ เด็ดเอาใบออกให้หมดเลยค่ะ หั่นมะนาวเป็นซีกๆ แล้วนำแกนกลางทิ้ง นำพริกแดงมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้เท่าๆกัน ตั้งหม้อเติมน้ำเปล่าลงไป ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็นำกุ้งลงไปลวกค่ะ เอาให้กุ้งเนี่ยสุกทั่วกันและกำลังดีนะ นำขึ้นให้สะเด็ดน้ำ ขั้นตอนการยำค่ะ เทน้ำกระเทียมดองตามด้วยพริกป่น ข้าวคั่ว น้ำตาลทราย แล้วบีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ ใส่น้ำปลา คนส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมดเลยค่ะ นำกุ้งที่เราลวกแล้วใส่ลงไป ใส่วัตถุดิบที่เราได้หั่นเตรียมไว้ลงไปในภาชนะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ มันน่ากินมากค่ะ เห็นแล้วมันยั่วน้ำลายมากจริงๆ ตักใส่จานเพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สีสันจัดจ้านมาก รสชาติก็แซ่บนัวที่สุด ทำตามได้ไม่ยากเลยนะ อย่ารอช้ากดแชร์แล้วไปเริ่มกันเลย
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ